ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว AppDisqus ทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการ preview Nokia Camera เวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่จะมาพร้อมเจ้าตัวนี้นะครับ Nokia 830 นะครับ สำหรับ Nokia Camera เวอร์ชันใหม่นี้คาดว่าจะอัปเดตให้ ไอตัวอื่นๆด้วยนะครับ smartphone เครื่องอื่นๆด้วยในตระกูล Lumia จุดโดดเด่นที่สำคัญสำหรับ Nokia Camera นะครับก็คือ การกดปุ่มชัตเตอร์ เราจะเห็นว่ามันเร็วมาก นะครับ มันจะประมวลผลเร็วมากไม่อืดเหมือนเดิมแล้วนะครับทำให้เราสามารถ กดรัวชัตเตอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ รูปมันจะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วถามว่า มันประมวลผลเร็วขึ้นไหมความจริงมันไม่ได้ประมวลผลเร็วขึ้นนะครับ แค่มันปรับการประมวลผลทั้งหมดเอาไปรันอยู่เบื้องหลังนะครับ ตัวที่โชว์อยู่ด้านหน้าก็แค่นี้มันจะเร็วขึ้นในการ เรากดปุ่มลั่นชัตเตอร์ไปมันจะเร็วขึ้น แต่ว่าการประมวลผลจริงๆมันไปอยู่ด้านหลัง หากเรากดเข้าไปดูรูปทันทีจะไม่เห็นนะครับ มันจะเกิด คำว่าประมวลผลขึ้นมานะครับ มันจะต้องใช้เวลาในการประมวลผลนิดหน่อย เพื่อนๆก็ไปลองดูการตั้งค่าของ
สำหรับ
Nokia Camera ก็ยังส่วนใหญ่แล้วเป็นเหมือนเดิมนะครับลองลากออกมา เราก็จะเห็นว่าหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ก็ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ มีการปรับ white balance นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกับปรับโฟกัสนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ISO นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ชดเชยแสง แล้วก็ อันนี้คือปรับ ให้ความเร็วชัตเตอร์นะครับ ลักษณะนี้ เมนูจะคล้ายๆเดิม แต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปก็คือเมนูด้านบนนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเปลี่ยนกล้องหน้าสลับกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เราด้วยนะครับ ตัวที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมหากเรากดปุ่มลูกศรตัวนี้นะครับ มันจะเข้าโหมด Setting อย่างรวดเร็วนะครับQuick Setting ตัวนี้จะมีอะไรบ้างก็มีปรับเปลี่ยน มุมกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง สลับกล้องหน้าหลัง แล้วก็เปิดปิด แฟลชนะครับ ตัวกลาง แล้วก็ตัวนี้สำคัญเลย เพิ่มเติมเข้ามา เป็นรูปไม้กายสิทธิ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันคือการเปิด Rich Mode นะครับ เป็น Auto HDR นั่นเองนะครับ ถ้าเราถ่ายไป ปุ๊บ กล้องมันก็จะจับภาพ 3 รูปไปเลยนะครับ ซึ่งแล้วมันก็เอาไปประมวลผลนะครับ เป็นลักษณะ HDR นั่นเองสมมติว่าเราถ่ายเสร็จแล้ว เราคลิกเข้ามาดูรูป มันจะมีปุ่มตัวนี้ Edit นะครับ Edit Rich Capture นะครับ มันก็จะมี 3 รูปให้เรานะครับ เป็นรูปแรกเป็นโหมด มืดสุดแล้วก็สว่างสุดนะครับ แล้วก็รูปที่ 3 เป็น Edit ได้เพิ่มเติมได้ เราอยากเพิ่มเติมเราก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนปุ่มปรับความสว่างได้ด้วยตัวเองนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าระดับความสว่างความมืดเป็นยังไงบ้าง มันไม่ใช่แค่การเพิ่มสีแล้วก็เพิ่มความมืดให้กับภาพนะครับ แต่มันคือ ใช้หลักการของ HDR ส่วนที่สว่าง อย่างนี้ส่วนที่สว่างมันจะคำลน แต่ส่วนที่มืดมันจะ ไม่มืดตามนะครับ มันจะบางทีมันจะปรับให้สว่างขึ้นด้วยซ้ำนะครับ คมชัดขึ้น ใช้หลักการของ HDR มาช่วยนะครับตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์นะครับ เป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ อื่นๆเกี่ยวกับกล้องนะครับ เราก็ยังสามารถกดปุ่มชัตเตอร์แล้วเข้าไปได้นะครับ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้ถือว่าเป็น bug อยู่นะครับ กดเข้ากล้องแล้วก็ถ่ายเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาอยู่ อีกส่วนหนึ่งวิดีโอ อันนี้การถ่ายวิดีโอของ Nokia Camera เวอร์ชันใหม่นะครับ ขณะที่เรากดถ่ายเราสามารถ setting ค่าไปด้วยได้นะครับ อันนี้เจ๋งตรงนี้ สมมติว่าถ่ายไปแสงมันเปลี่ยนเราก็ปรับ white balance นะครับ ได้ระหว่างถ่ายนะครับ แล้วก็ มีการปรับโฟกัสระหว่างถ่ายได้ ก็เป็นการแก้จุดด้อยหลาย ๆ จุดที่เคยเห็นนะครับ ก็บางครั้งเราจะเห็นว่าคลิปวิดีโอของ AppDisqus เราส่วนใหญ่จะใช้ Nokia Lumia ถ่ายนะครับ บางครั้งในการถ่ายวิดีโอภาพมันจะกระพริบนะครับ เพราะว่า white balance มันเพี้ยนมันมีปัญหานิดหน่อย ตัวนี้ก็ปรับมาแก้แล้วนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับ Nokia Camera บน Nokia Lumia 830 นะครับ แล้วก็คาดว่าจะอัปเดตให้ทุกคนในเร็วๆนี้นะครับ ก็สำคัญ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ เราสามารถปุ่มชัตเตอร์นะครับ ปุ่มชัตเตอร์มีความเร็วมากขึ้น กดถ่ายสามารถรัวๆถ่ายได้เลยนะครับ อย่างที่ 2 เพิ่มเติมเมนูเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Rich Mode หรือว่า Rich Capture นะครับ แล้วก็ การสลับเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังเป็นการตั้งค่านะครับ ส่วนการตั้งค่าเกี่ยวกับวิดีโอก็ระหว่างเราถ่ายวิดีโอเราก็สามารถปรับการตั้งค่าได้ตามใจชอบ อันนี้ก็ยังไงเพื่อนๆก็รอแล้วกันนะครับ คาดว่าจะปล่อยให้ อัปเดตเร็วๆนี้ โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ <laughs> อาจจะยึดติดกับรูปแบบเดิมๆนะครับ รู้สึกว่าเวลาถ่ายมันไม่ค่อย smooth นะครับ มันไม่เห็นภาพหลังถ่าย เราถ่ายไปปุ๊บเราไม่เห็นว่าภาพของเราสวยแค่ไหนนะครับ เราก็กดถ่ายมั่วๆไป ไม่ต้องไปเปิดในอัลบั้มอีกรอบ เพื่อที่จะดูว่า ภาพของเรามัน เป็นยังไงบ้างสวยไหมต้องถ่ายใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ส่วนเครื่องนี้ยังเป็น demo อยู่นะ ว่าไงเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับ ยังมี bug อยู่หลายอย่าง ที่เล่นๆไปเราก็จะเห็น bug อยู่บ้าง อย่างแรกก็คือ เปิดกล้องเข้ามาถ่ายทันทีเลยถ่ายเอง อย่างเมื่อกี้ก็อืดๆหน่อยนึง แล้วก็เราจะเห็นว่าเลนส์ตัวหนึ่งหายไป นะครับ ตัวที่ถ่าย action shot นั่นนี่โน่น เขาตั้งใจให้หายหรือหายไปเลย อันนี้ยังไม่ทราบได้ แต่ว่า หากเราเข้า จากเมนู Camera ของ Microsoft นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เลนส์ แล้วก็เลือก Nokia Camera ถ้าเราเข้าจากฝั่งนี้นะครับ พวกเลนส์ตัวเดิมแต่ยังมีอยู่ อย่างตัวนี้ถ้าเราต้องการถ่ายพวก Action Shot นั่นนี่โน่นก็ยังมีอยู่นะครับ มันยังถือว่าเป็นซ้ำซ้อนกันนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เดี๋ยวดูก่อน ดูการตั้งค่านะครับ แปลกใจนะครับ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชันเก่า ทั้งๆที่มันลิงก์หากันนะครับ ลิงก์หากันผ่าน Microsoft Camera นะครับ ตัว Nokia Camera ที่ติดตั้งมากับเครื่องเป็นเวอร์ชันใหม่ แต่ตัวที่ Microsoft Camera ลิงก์ไปหากลับกลายเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ส่วนสำหรับใครที่ได้อัปเดตแล้วและอยากใช้เวอร์ชันเก่าก็เข้าผ่าน Microsoft Camera ได้นะครับ และแน่นอนสำหรับ Microsoft Camera เวลากดถ่ายวิดีโอเราไม่สามารถตั้งค่าได้ อันนี้คือ ตัวเดิมนะครับ การเข้า Nokia Camera ผ่าน Microsoft Camera ตัวนี้ ยังไม่สามารถตั้งค่าขณะถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็ยังไม่มี Rich Capture นะครับ ที่เป็น Auto HDR ให้เราปรับแต่ง แล้วก็ชัตเตอร์ก็ยังหน่วงๆอยู่ ก็ให้ความรู้สึก อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองกดปุ่มชัตเตอร์เวอร์ชันเดิมให้ดู มี2เวอร์ชันเลยในเครื่องเดียว จะบอกว่าเจ๋งก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ จะหน่วงๆนะครับ แต่ก็ดู smooth แล้วก็เห็นภาพหลังถ่าย ลักษณะนี้ยังไงเพื่อนๆก็รอแล้วก็ ติดตามดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้การแนะนำ Nokia Camera นะครับ Preview Nokia Camera ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับ Nokia Lumia Windows Phone มากๆนะครับ สวัสดีครับ